เอา ต่อฝาติดต่อเอาเรือ ยืดหาวเอาติดต่อฝาติดต่อเอาเรือ
ปลาตัวแรกทุกครั้งครับจะตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ค่อยจะถูกครับโดยเฉพาะนายโหลลูกทีม จะลนลานมากครับทำอะไรไม่เป็นเลยปลาตัวแรกทุกครั้งครับจะตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ค่อยจะถูกครับโดยเฉพาะนายโหลลูกทีม
ยืดหาว
จะลนลานมากครับทำอะไรไม่เป็นเลย
ตอนนี้
แม้จะน้ำหนักไม่มากนัก แต่ก็สร้างความภูมิใจในการเปิดหมายใหม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่งของคุณต๋อง
เห็นปะ
เห็นครับ
มาไทยทั้งพี่เทศมาไทยทั้งพี่
ย้อนแสง
โอ้มันย้อนแสง
เนาะเอาละโอเคครับ
ตัวไม่ใหญ่ รถมันอีกเพศยางไทย ระวังเงาระวังเงา ไป ตอนนั้น พุดปาน โอ้ย มันแข้งตัวนี้ เงาแล้ว ปลาเงาแล้วไปนั่งที่บนแดง
แสดงว่ามีปลากำลังกินเบ็ดครับ ลูกหนูมันเด้งเด้งเบาๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่ ปลากระมัง ชาวบ้านเรียกว่าอีแป่งครับ
ในโล เอาปลาไปใส่อาหาร เดี๋ยววันนั้นมันช่างมาถ่ายนะมาช่างนั่นเอา ไปต่อเนื่องอยู่เลย โคตรเลยสิครับ โคตรปลาแล้ว
ขณะที่กำลังนั่งเพลินๆ นายเป้ทีมงานก็กระโดดคว้าคันเบ็ดอัดอีกครั้ง
ออกพูดอัดออกไปพูดอัด
คราวนี้คุณต๋องปล่อยให้ลูกทีมอัดเพื่อจะถ่ายวิดีโอ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปอย่าอัดมันปล่อยมันเลยปล่อยมัน ปล่อยมันไป ปล่อย
นั่นว่าแล้ว ตัวอัดหนักโพด
ตะกร้อหลุดจากห่วงเบ็ดมาเกี่ยวกับกิ่งไม้ ปลาเลยดิ้นหลุดไปได้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับประมาณ 3-4 กิโลได้
ไปเลย
มีสัญญาณเตือนว่าปลากำลังกินเบ็ด คุณต๋องถือกล้องพร้อมกดชัตเตอร์รอไว้ จริงดังคาด ปลาใหญ่กระชากอย่างรุนแรง
เป็ดมานี่เป็ดมาเยอะเป็ด เป็ดยังงัด เดี๋ยวบัก เป็ดมานี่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 
คุณต๋องเห็นท่าไม่ดี
มานี่ เดี๋ยวหมุน
เลยเปลี่ยนให้นายเป้ถือกล้องแทน แล้วลงมือเย่อกับปลาเอง
ปิดไปนี่ ปิดกล้องจีพี่น้องโอ้ ถ่ายอยู่
ไม่ไว้ใจไอ้เป็ด กลัวมันทำหลุดอีก
ต้องเข้าบูทไหม บูทไหม ไปเลยไปเลย พูด ไม่ข้างหน้าละ ไม่สิ ของไม่สิ
ปลาลากสายเบ็ดออกไปด้านเดิมนะครับแล้วก็นิ่งเหมือนติดตอเลย
ของไม่ที่นั่นนะ
ไปพุ่นขึ้นไปพุ่นไปทั้งพุ่น ทำไมเว้ย โลกทางไปคนเห็นบ่ บอกให้เอาบูทเอาบูท